สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Xdoc Channel วันนี้คอนเทนต์จะเป็นสรุปเนื้อเรื่องในปี 2023 ของเกม ROV เรามาดูกันดีกว่าว่าในปีนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเกิดนิดนึงปี 2023 เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นทั้งสถานที่ใหม่ๆฮีโร่ใหม่ๆที่น่าสนใจนะวันนี้ก็จะมาเรียงไทม์ไลน์กันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มต้นที่ไทม์ไลน์แรกเป็นวิดีโอเปิดตัวบอนนี่ครับบอนนี่เนี่ยคือเด็กสาวกำพร้าที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กที่เมืองแรมโบสซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมหินแอนโดล่าที่เขามาทำอาวุธสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่เคยได้รับการใส่ใจเด็กๆก็อยู่กันอย่างยากลำบากเมื่อไม่มีของเล่นทำให้บอนนี่เนี่ยต้องไปนำตุ๊กตาเก่าๆมาประดิษฐ์เป็นของเล่นให้เพื่อนๆอยู่เสมอแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีที่เธอเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนสนิทที่รักกันมากร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับซึ่งบอนนี่เนี่ยโตสุดเธอก็เป็นหัวหน้าแก๊งเหตุการณ์เคราะห์ซ้ำกรรมซัดไม่พอครับวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานวีเดลโรงงานผลิตอาวุธทหารส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจของเมืองเนี่ยหยุดชะงักรวมถึงในตอนนั้นเนี่ยมีพายุไต้ฝุ่นหลายวันส่งผลให้น้ำท่วมทุกคนพอทุกอย่างลำบากไม่มีเงินครับทำให้ผู้ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยก็หนีกันไปหมดเอาตัวรอดกันไปทิ้งที่เด็กทิ้งบอนนี่เนี่ยให้อยู่กันเองโคตรลำบากนะเหตุการณ์นี้ส่งผลให้บอนนี่และเพื่อนๆเนี่ยถูกทหารเกณฑ์ไปทำงานที่โรงงานวีเดลเด็กๆก็ไม่มีตัวเลือกนะแต่ว่าบอนนี่เนี่ยก็พยายามที่จะหาทางหลบหนีออกมาจากโรงงานนรกนี้ให้ได้ไทม์ไลน์ต่อไปจะเป็นเปิดเมืองใหม่ก็คือเมืองแรมโบนั่นเองครับก็มากับฮีโร่บอนนี่เลยครับซึ่งเมืองนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่สหพันธรัฐอิสระมีความสำคัญก็คือเป็นเมืองท่าติดทะเลและมีทรัพยากรใต้ดินที่ล้ำค่าก็คือหินแอนดูล่าส่งผลให้ที่นี่เนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อผลิตอาวุธโดยทหารที่ชื่อว่าวีเดลซึ่งเป็นโรงงานผลิตอาวุธของตระกูลใหญ่ที่ตั้งอยู่ในหลายๆเมืองแรมโบเนี่ยถือว่าเป็นทำเลทองครับทำให้มีค่าครองชีพที่สูงมากๆที่ไหนมีคนรวยมากก็ต้องมีคนจนมากเช่นกันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำสูงคนจนที่แรมโบเนี่ยมีลูกก็ไม่สามารถเลี้ยงได้ส่งผลให้ต้องส่งลูกมาที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแบบนี้ซึ่งบอนนี่กับเพื่อนๆก็เป็นเด็กที่โดนชะตากรรมเลวร้ายแบบนั้นนะครับสังเกตไหมว่าสหพันธรัฐอิสระนอกจากคาเซลที่อื่นดูแบบมีคนจนเยอะมากตลอดเลยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต่อมาครับไทม์ไลน์ต่อไปจะเป็นภารกิจฤดูกาลของบอนนี่ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวเดียวกับวิดีโอเปิดตัวบอนนี่เลยกล่าวคือตอนนี้เนี่ยบอนนี่กับเพื่อนๆที่ถูกทหารเนี่ยจับมาทำงานที่โรงงานนรกใช่ปะแล้วบอนนี่ก็ทำงานทำงานไปแต่ว่าก็พยายามจะหาทางหนีเธอก็ทั้งวางแผนเขียนแผนที่เองนะว่าแบบถ้าวันหนีเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเหมือน Prison Break อะไรแบบนั้นเลยแล้วพอถึงวันที่ต้องหนีจริงๆเนี่ยแม้ว่าจะวางแผนอย่างดีแล้วเนี่ยมันก็โดนทหารยามเนี่ยตามตัวอยู่ดีเพราะเขาเนี่ยลาดตระเวนตลอดแล้วบอนนี่กับเพื่อนๆเนี่ยก็หนีกันไปหนีกันไปต่อสู้นิดนึงหนีกันไปแล้วพอไปถึงห้องสุดท้ายของแผนที่ที่เธอเขียนมือขึ้นมาเนี่ยคิดว่าอ่ะถึงทางออกแล้วแล้วพอเปิดประตูเข้าไปอ่ะซวยมันเป็นทางตันเว้ยมันเป็นห้องที่เก็บอาวุธนึกเหตุการณ์ในตอนนั้นนะว่าเราเนี่ยโดนตามล่าอยู่แล้วเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องปิดตายแล้วแบบถึงแม้จะล็อกห้องเนี่ยไอ้ข้างนอกทหารเนี่ยมันเอาแท่งเหล็กมาพังประตูทุกคนดังตึ้งตึ้งแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีที่ บนฝ้าเพดานข้างบนครับวาลไฮที่ปลอมตัวเข้ามาสืบข้อมูลของไวโอเนี่ยอยู่ข้างบนเขาหลบอยู่เขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ตอนนี้เนี่ยในส่วนของบอนนี่เนี่ยโคตรวิกฤตเลยเพราะว่าประตูก็จะโดนพังแล้วบอนนี่คิดได้อย่างเดียวในห้องนี้เนี่ยมันมีแผงวงจรหมีแอนดูล่าใช่ไหมน้องก็พยายามเอาสิ่งนั้นแหละมาประดิษฐ์เป็นอาวุธโดยเอาตุ๊กตาติดตัวของเธอเนี่ยมาทำในจังหวะที่ประตูถูกพังขึ้นมาครับบอนนี่เนี่ยประดิษฐ์เสร็จพอดีเธอเนี่ยก็เลยขว้างตุ๊กตานั้นออกไปแต่ด้วยการทำครั้งแรกเนาะมันไม่มีอะไร perfect ทำให้ตุ๊กตานั้นอ่ะมันดูดบอนนี่เข้าไปด้วยเว้ยระหว่างที่กำลังจะระเบิดคือถ้าโดนระเบิดก็น่าจะไม่ไหวนะแต่อย่าลืมครับเรามีพี่พระเอกวาลไฮครับวาลไฮเนี่ยมาช่วยบอนนี่ได้ทันเวลาก่อนที่จะระเบิดพอดีจากนั้นบอนนี่วาลไฮและเพื่อนๆเนี่ยก็หนีไปที่ฐานทัพเก่าของเธอก็คือสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งร้างนั่นเองแต่พวกทหารก็ตามมาอีกมีการต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาจนสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็หนีออกมาได้ครับวาลไฮเนี่ยพาเด็กๆนั่งเรือครับไปที่เมืองรอสเซนเบิร์กสมาคมทหารรับจ้างจากนั้นบอนนี่และทุกคนเนี่ยก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นบอนนี่เนี่ยมี job ใหม่และตอนนี้เป็นทหารรับจ้างฝึกหัดไทม์ไลน์ต่อไปนะเป็นวิดีโอ cinematic เปิดตัว bijan เนี่ยเป็นนักดนตรีข้างถนนที่มีขลุ่ยเป็นอาวุธเขาเดินทางออกแสดงเต้นรำทั่วดินแดนเพื่อหาเลี้ยงชีพการแสดงการเต้นรำของเขาเนี่ยเป็นการเต้นรำบูชายัญแบบดินแดนเทพนิทราของอาณาจักรเฮลิออสจากข้อมูลเนี่ยบรรพบุรุษของเขาเนี่ยเป็นเผ่าออกที่อพยพมาจากอาฟาตาและได้สร้างดินแดนเทพนิทราขึ้นมาโดย bijan เนี่ยเป็นสายเลือดออกรุ่นแรกนะที่เกิดที่นี่เพราะว่าพ่อแม่เขาอพยพมาไงและเขาเนี่ยเก่งแล้วก็มีความสามารถจนได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้านักบวชแต่ด้วย passion เขาหนีออกมาครับทำตามฝันเป็นนักดนตรีข้างถนนโดยมีเพื่อนคู่ใจเป็นอสูรทะเลทรายที่เขาใช้ขลุ่ยเนี่ยเรียกขึ้นมาแล้วขลุ่ยใหญ่มากนะของ bijan นะซึ่งอสูรทะเลทรายตัวนี้ก็เป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งพาหนะส่วนตัวในเวลาเดียวกันนะครับเขาเดินทางท่องเที่ยวพเนจรทั่วอัธนอมา 5 ปีจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับมูราดอดีตเจ้าชายของอาณาจักรเฮลิออสณจัตุรัสเมืองคาราโนที่เขาทำการแสดงอยู่เกิดวาทะกันเล็กน้อยเพราะว่ามูราดเนี่ย complain ว่าการแสดงของ bijan มันไม่ใช่เฮลิออสแท้นะแต่ทันใดนั้นเองครับในหมู่ผู้ชมเนี่ยมีผู้ใช้มนต์ดำแฝงอยู่และเขาเนี่ยกำลังจะทำร้ายมูราด bijan เห็นดังนั้นก็เลยแบบไปช่วยแล้วเกิดการชุลมุนต่อสู้กันนะครับและสุดท้ายเนี่ย bijan เนี่ยเรียกอสูรทะเลทรายออกมาเพราะว่าไม่อยากจะต่อสู้ตรงนี้เพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมซึ่งพอมูราดเห็นว่า bijan เรียกอสูรทะเลทรายออกมาได้เนี่ยเขาก็มีความมั่นใจว่า bijan คือคนที่เขากำลังตามหาอยู่ตื่นเต้นไหมไปที่ไทม์ไลน์ต่อไปก็คือการเปิดตัวเมืองใหม่อาณาจักรเฮลิออสเฮลิออสคืออาณาจักรทะเลทรายที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอาณาจักรนอร์แมนมีชายแดนติดกันนะแล้วก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอาณาจักรมังกรแต่เดิมที่นี่เนี่ยถูกราชวงศ์ของมูราดเนี่ยปกครองอยู่แต่จากเนื้อเรื่องมากมายจากประวัติมูราดทำให้เรารู้ว่าในตอนนี้เนี่ยราชวงศ์โดนชิงอำนาจและถูกปกครองโดยอาเซนกาครับซึ่งแน่นอนเฮลิออสเนี่ยเป็นบ้านเกิดของมูราดยีนาและอาเซนกาจริงๆถ้าใครตามเนื้อเรื่องมาตลอดเนี่ยเฮลิออสเป็นดินแดนที่เราได้ยินมานานนะแต่ว่ายังไม่มีอินโฟกราฟิกยังไม่มีข้อมูลออกมามันเพิ่งมาในปีนี้ครับ 2023 ซึ่งเฮลิออสเนี่ยเป็นดินแดนที่นิยามว่าเกิดจาก5สิ่งก็คือดวงอาทิตย์ ทราย เวลา นิรันดร์และอารยธรรม เป็นดินแดนเก่าแก่ที่มีมาอย่างยาวนานครับเฮลิออสเนี่ยตั้งอยู่กลางทะเลทรายใช่ปะแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นเมืองที่ทันสมัยนะเป็นโอเอซิสที่มีเทคโนโลยีป้องกันพายุทรายนอกจากนั้นเฮลิออสยังมีสถานที่สำคัญและเป็นบ้านเกิดของบีแจนนั่นก็คือดินแดนเทพนิทราซึ่งดินแดนนี้เนี่ยจะเป็นดินแดนใต้ดินที่แยกออกมาจากเฮลิออสวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยจะมีความต่างกันอย่างชัดเจน ว่ากันว่าเมืองนี้เนี่ยได้มีเทพแห่งกาลเวลาเนี่ยดูแลปกปักรักษาไว้แล้วก็ทำให้เมืองนี้ยังคงสภาพเดิมเพราะว่าต้องการจะปกป้องศิลาแห่งกาลเวลาเนี่ยฮะถือว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งนักบวชแล้วก็มีพิธีกรรมมากมายด้วยความแตกต่างทางกาลเวลาของเฮลิออสและดินแดนเทพนิทราส่งผลให้การเต้นรำของบีแจนเนี่ยพอมูลาดไปเห็นบอกเนี่ยไม่ใช่เฮลิออสแท้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันแตกต่างกันไปแล้วประมาณนี้เนาะไทม์ไลน์ต่อไปครับเป็นภารกิจฤดูกาลของบีแจนซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะกล่าวต่อจากวิดีโอเปิดตัวบีแจนเลยก็คือเมื่อเขาได้พบกับมูราดที่จัตุรัสคาราโนใช่ไหมแล้วก็มีการต่อสู้กับนักเวทมนต์ดำและมูราดเนี่ยก็ได้บอกบีแจนว่าเขาเองเนี่ยได้รับคำพยากรณ์จากเทพให้ออกตามหาผู้ที่สามารถเรียกอสูรทรายออกมาได้เอาจริงๆบีแจนเนี่ยเป็นคนพิเศษนะที่อาณาจักรดินแดนเทพอินทราของเขาแต่ว่าพอเขาออกมาข้างนอกเนี่ยเขาแบบสลัดหัวโขนทิ้งอะไรเงี้ยซึ่งอสูรนี้ถ้าหากเราไปดูที่เนื้อเรื่องเสริมของบีแจนเราจะรู้ว่าเป็นสิ่งพิเศษมากๆอ่ะและเขาเลือกที่จะอยู่กับบีแจนนะฮะซึ่งบีแจนพอได้ยินคำพยากรณ์จากมูราดเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกแล้วว่ามันต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับบ้านเกิดดินแดนเทพอินทราของเขาแน่นอนทำให้เขาทั้งสองออกเดินทางจากคาราโนไปอาณาจักรนอร์แมนไปอาณาจักรเฮลิออสและสู่ดินแดนเทพนิทรานะซึ่งในระหว่างทางเนี่ยทั้งสองก็ได้ข้อมูลน่าสงสัยหลายอย่างรวมถึงการต่อสู้กับทหารเฮลิออสซึ่งปกครองโดยอาเซนกาภารกิจฤดูกาลเนี่ยมันมี4 part ใช่ปะแต่ว่าจากที่เล่าเนี่ยจะเป็น part ที่1กับ part ที่2นะเพราะว่า part ที่3 part ที่4เนี่ยเนื้อหาข้างในมันยัง bug อยู่เหมือนที่ผมแจ้งตอนตั้งแต่ปี 2023 ครับรูปอ่ะใช่แต่ว่าข้อมูลข้างล่างมันเป็นของเฮเลนทุกคนทำให้ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่อง detail จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเดาจากรูปนะเนื้อเรื่องใน part 3 part 4ในที่สุดทั้งสองก็เดินทางมาถึงดินแดนเทพนิทราแล้วก็บีแจนเนี่ยได้รู้ความจริงบางอย่างประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าหาก Official แก้เนี่ยบอกได้นะเดี๋ยวจะได้แบบมาทำเพิ่มให้ทีหลังนะครับไทม์ไลน์ต่อมาเป็นวิดีโอเปิดตัวฮีโร่เคนซึ่งเคนเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่สุดเท่ที่ได้รับการ remodel มาจากฮีโร่ DC อย่างแบทแมนซึ่งตัวผมชอบมากๆเลยนะครับเขาเนี่ยไม่ได้เท่แค่โมเดลนะเนื้อเรื่องก็เท่ด้วยแล้วมีความแบบกลืนกับจักรวาลที่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็คือเคนเนี่ยคือมนุษย์ที่มีเลือดปีศาจเขาเนี่ยเป็นญาติห่างๆกับซิเนสเทรียในวัยเด็กเนี่ยเคนเกิดที่เมืองแรมโบสด้วยความที่มีเลือดปีศาจในตัวทำให้เคนเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนมากนะเพื่อนคนเดียวของเคนก็คือพี่ชายข้างบ้านที่ชื่อว่าพี่สจวตซึ่งสจวตก็เป็นคนน่ากลัวเป็นคนแปลกๆเขาเนี่ยต้องการให้เคนฝึกฝนเพิ่มพลังความสามารถทางเลือดปีศาจแบบลับๆเมื่อพ่อและแม่ของเคนรู้เขาได้ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่คาเซลกับบ้านซิเนสเทรียเพราะเขาเป็นญาติกันใช่ไหมทำให้เคนกับซิเนสเทรียวัยเด็กได้คุยกันอยู่บ้างต่อมาด้วยความเหงาเคนยังได้เขียนจดหมายไปหาสจวตได้บอกความลับทั้งหมดส่งผลให้สจวตเนี่ยรู้ว่าเคนเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วสิ่งที่สจวตทำมันน่ากลัวมากเพราะว่าเขาเนี่ยตามมาสังหารคนในบ้านซิเนสเทรียทั้งหมดคนที่รอดตายจากเหตุการณ์นี้มีแค่ซิเนสเทรียกับเคนเท่านั้นจากข้อมูลนี้ก็ยืนยันได้ว่าต้นเหตุการณ์ สังหารหมู่ที่บ้านของซิเนสเทียในครั้งนั้นก็คือสจวตนะตัดมาที่เคนก่อนหลังจากที่เขาเนี่ยเจอเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนั้นใช่ไหมเคนก็หนีหัวซุกหัวซุนออกมาจนเขาเนี่ยได้ไปเจอกับริกเตอร์และด้วยความสงสารทำให้ริกเตอร์เนี่ยชุบเลี้ยงแล้วก็สั่งสอนเขามาจนในที่สุดในปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นทหารรับจ้างของสมาคมทหารรับจ้างนิสัยของเคนเนี่ยมีความยุติธรรมแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนแถมเขายังมีน้องกีกี้ค้างคาวคู่หูด้วยนะครับเคนเนี่ยบินได้แล้วก็มีความสามารถหายตัวได้แล้วก็เขาสามารถใช้เลือดเนี่ยตามดมกลิ่นได้นอกจากการทำงานแล้วเคนก็พยายามแกะรอยสจวตคนที่เขาเกลียดที่สุดด้วยไทม์ไลน์ต่อมาครับเป็นวิดีโอเปิดตัวสจวตอีกหนึ่งตัวละครสุดเท่ที่ remodel มาจากฮีโร่ DC อย่างเดอะโจ๊กเกอร์นะครับเดอะโจ๊กเกอร์กับแบทแมนเป็นศัตรูกันเคนกับสจวตก็เป็นศัตรูกันเช่นกันนะฮะสจวตนี่เขาเป็นคนโรคจิตที่มีความเชื่อสุดโต่งเขามีความสนใจในเรื่องพลังแห่งต้นกำเนิดมาตั้งแต่เด็กๆและมีความสามารถในการมองเห็นเส้นพลังในตัวมนุษย์จากตาข้างซ้ายเขาหลงไหลมนุษย์ที่มีเส้นพลังที่สวยงามจากข้อมูลบอกว่าเขาเนี่ยหลงไหลเคนเกินปกติดูความน่ากลัวนะซึ่งเป็นมาตั้งแต่เด็กๆนะส่งผลให้สจวตในวัยเด็กเนี่ยพยายามเข้าหาเคนแล้วก็ให้เขาฝึกเพิ่มพลังไงพอเพิ่มพลังแล้วทำให้เส้นพลังที่สจวตมองเห็นเนี่ยมันงดงามขึ้นตามความชอบของเขาแล้วเขาเนี่ยจะเก็บสิ่งนั้นไว้ความน่ากลัวความโรคจิตทำให้บ้านเคนย้ายหนีจ้ะเหมือนที่บอกนะไปอยู่กับซิเนสเซียที่คาเซลแต่สุดท้ายก็เคนเองนั่นแหละที่ส่งจดหมายไปบอกทำให้สจวตเนี่ยทำสิ่งอุกอาจที่เหมือนเล่าไปแล้วนะแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเหมือนสจวตก็หายไปเลยต่างคนแบบต่างแยกสจวตแยกเคนแยกซินแยกซึ่งผมเชื่อว่าในช่วงนั้นเนี่ยสจวตเองเนี่ยความโรคจิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลความสามารถความเก่งความมองเห็นเส้นเนี่ยก็เพิ่มเป็นเลเวลที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเหมือนกันและเขาก็พยายามสะสมพลังที่เขาชอบอยู่จนได้ชื่อว่า The Collector เหมือนที่เขาเรียกกันนะฮะซึ่งวิธีที่เขาสะสมนะมันเฉลยในวิดีโอ cinematic ก็คือเขาจะสังหารคนที่เป็น target หลังจากนั้นก็ทำให้คนนั้นน่ะกลายเป็นรูปปั้นแล้วจะเก็บคอลเลกชันไว้อย่างนั้นซึ่งในสายตาของสจวตเนี่ยเขาจะเห็นเส้นพลังที่แบบค้างอยู่แบบนั้นด้วยนะแล้วก็ไทม์ไลน์ของวิดีโอเปิดตัวของเคนสจวตเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันดังนั้นเดี๋ยวผมมาเล่าทีเดียวเลยนะครับกล่าวคืออยู่ๆในเมืองคาเซลเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์คนหายเป็นจำนวนมากส่งผลให้กลางคืนเนี่ยเมืองต้องทำการเคอร์ฟิวและเคนกับริกเตอร์ครับในฐานะทหารรับจ้างก็มารับงานตามหาตัวต้นเรื่องซึ่งเคนเองก็ตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วว่ามันอาจจะเกี่ยวกับสจวตก็ได้ด้วยความที่เมืองมันใหญ่มากส่งผลให้เคนกับริกเตอร์เนี่ยแยกกันหาซึ่งริกเตอร์เนี่ยไปเจอก่อนนะว่าสจวตเนี่ยคือต้นเหตุและกบดานอยู่ที่บ้านเก่าของซิเนสเทรียที่ทิ้งร้างพอเขาได้เจอกับสจวตสุดท้ายเนี่ยก็โดนจับใช่ไหมแต่ด้วยไหวพริบของริกเตอร์ทำให้เขาเนี่ยส่งหลักฐานไปหาเคนซึ่งเคนก็ใช้ ability ของเขาในการตามกลิ่นเลือดจนไปถึงบ้านของซิเนสเทรียตอนแรกเคนก็ตกใจว่าเอ้าอยู่ที่นี่เองเหรออะไรเงี้ยพอตามตามไปเรื่อยๆก็เจอสจวตจริงๆฮะแล้วมีการต่อสู้กันเล็กน้อยซึ่งแผนของสจวตเนี่ยเขาไม่ต่อสู้จริงจังนะเขาจะพยายามใช้คนที่เคนรักเนี่ยเป็นเหยื่อล่อตลอดเพื่อทำให้เคนเนี่ยโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ปล่อยพลังจำนวนมากออกมาซึ่งในสายตาของสจวตเนี่ยเขาจะเห็นเส้นพลังที่เขาชอบพอเคนปล่อยพลังเนี่ยเขาแบบเหมือนโรคจิตเลยหัวเราะอย่างบ้าคลั่งนะแบบเอ้ยนี่แหละคือความงดงามที่เขาต้องการซึ่งเคนเนี่ยตกหลุมพรางเต็มๆแต่โชคดีครับที่ริกเตอร์ที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยเรียกสติเขาเอาไว้ว่าถ้าเคนแค้นเคนโกรธจะไม่ต่างอะไรกับสจวตเลยและเหตุการณ์ต่อไปก็คือมีชายใส่ชุดดำสวมหน้ากากมา warp เอาตัวสจวตไปว่าถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยแล้วสจวตก็ warp หายไปเลยทิ้งให้เคนกับริกเตอร์เนี่ยนั่งแค้นกันอยู่2คนแล้วเคนก็ตั้งปณิธานว่าเขาเนี่ยจะตามตัวสจวตให้ได้เพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัวของตนและมาถึงไทม์ไลน์สุดท้ายในปีนี้ก็คือภารกิจฤดูกาลนะครับที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสจวตและเคนนั่นเองซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ ต่อเนื่องแล้วก็เกี่ยวข้องกับวิดีโอเปิดตัวของเคนและก็สจวตจากวิดีโอเปิดตัวของเคนจำได้กันไหมว่าในช็อต peak ตอนสุดท้ายเนี่ยชายชุดดำใส่หน้ากากมาพาสจวตวาร์ปออกไปซึ่งพวกเขาก็วาร์ปมาที่ห้องทดลองเก่าของสจวตที่บ้านของซิเนสเทรียนั่นเองชายชุดดำสวมหน้ากากได้มอบหน้ากากประหลาดให้สจวตซึ่งเขาจะใช้สิ่งนี้ในการ boost พลังให้เคนเนี่ยกลายเป็นปีศาจเพื่อมาทำเป็นคอลเลกชันของตัวเองโดยจะล่อเคนออกไปที่ทะเลทรายชายแดนของเฮลิออสแล้วหลังจากนั้นไม่นานเคนกับริกเตอร์ก็ตามมาถึงที่ห้องทำงานนี้ก็เพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้วแต่ว่าพอสังเกตรอบๆเนี่ยสจวตจงใจทิ้งเบาะแสไว้ว่าเขาเนี่ยจะไปที่ชายแดนซึ่งสิ่งนี้เนี่ยริกเตอร์เริ่มเอะใจแล้วว่ามันอาจจะเป็นกับดักหรือเปล่าทำไมบอกตรงๆใช่ปะแต่เคนเนี่ยจะตามต่อเลยเพราะว่าอารมณ์โมโหมันยังค้างอยู่ตั้งแต่วิดีโอเปิดตัวใช่ไหมที่แบบจะจับสจวตให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเคนน่าจะตามหาเบาะแสสจวตมานานแล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางไปที่ดินแดนทะเลทรายครับแล้วพอมาที่นี่เนี่ยเขากลายเป็นว่าถูกบุคคลลึกลับล้อมเอาไว้แล้วเกิดการต่อสู้ขึ้นแต่ว่ามันการต่อสู้ที่แปลกๆเพราะว่าเหมือนอีกฝ่ายอ่ะไม่ได้แบบต่อสู้เต็มกำลังมากนักแล้วอยู่ๆเนี่ยเกิดเสียงผู้หญิงร้องขึ้นมาเคนพอได้ยินเขาเนี่ยตามเสียงร้องไปทันทีกะว่าไปช่วยผู้หญิงเว้ยซึ่งอันนี้เป็นกลอุบายของสจวตที่จะจับเคนเนี่ยแยกออกจากริกเตอร์ซึ่งริกเตอร์เนี่ยห้ามไม่ทันเคนวิ่งไปแล้วจ้าและสุดท้ายเนี่ยฉากมันมาอยู่ที่ทะเลทรายคือเคนเนี่ยโมโหแบบควบคุมอารมณ์ไม่ไหวแล้วซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นกลอุบายที่สจวตเนี่ยวางไว้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วในจังหวะที่สจวตเนี่ยกำลังจะเอาหน้ากากนั้นใส่ให้เคนเพื่อทำให้เขาเนี่ยปล่อยพลัง full power ออกมาริกเตอร์ก็มาช่วยทันพอดีแล้วหลังจากนั้นสจวตเนี่ยเหมือนหนีไปแต่เหตุการณ์มันยังไม่จบเหมือนเคนเนี่ยอยู่ในภวังค์ที่โดนสะกดจิตปล่อยพลังปีศาจออกมาแบบริกเตอร์เนี่ยเกือบจะต่อสู้ไม่ไหวแล้วแต่ในท้ายที่สุดด้วยเสียงตะโกนเรียกสติของริกเตอร์อีกครั้งทำให้เคนเนี่ยตื่นขึ้นมาพอได้สติอะไรเรียบร้อยทั้งสองเนี่ยก็ตัดสินใจออกเดินทางตามหาสจวตต่อเหตุการณ์มันจบอย่างนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดเนื้อเรื่องทั้งหมดของ ROV ที่เกิดขึ้นในปี 2023 นะเอามาประติดประต่อกันคืออันนี้ผมรวบรวมเองถ้าหากมีเหตุการณ์ใดหายไปหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ